ศีลข้อหนึ่ง ชีวิตที่ต้องแลกด้วยเลือด
รุ่งสางของหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา แสงแดดอุ่น เริ่มไล่หมอกบาง พ่อคำปัน ชายชราวัยเกือบเจ็ดสิบปี นั่งพิงเสาเรือน สูดกลิ่นดินชื้นหลังฝนตก แกใช้ชีวิตเรียบง่ายกับแม่คำตา ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก แต่ลึกในใจ กลับมีเรื่องราวที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ในวัยหนุ่ม เขาเคยเป็นคนเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู และฆ่ามันขายทุกสัปดาห์ เสียงไก่ขันยามเช้าที่เคยเป็นแค่เสียงธรรมดา บัดนี้กลับกลายเป็นเสียงที่ทำให้หัวใจแกสะดุ้ง เหมือนเตือนความผิดที่เคยทำไว้ในอดีต
พี่ ทำไมไก่มันร้องทั้งคืน เหมือนมันตกใจกลัวอะไร
คงฝันร้ายละมั้ง แต่บางทีมันอาจจะกลัวเรา
คืนหนึ่ง ขณะที่พ่อคำปันงีบหลับ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนพาเขาย้อนกลับไปไกล ไกลเกินกว่าชาติปัจจุบัน ภาพเบื้องหน้ากลายเป็นป่าทึบ เสียงนกกรีดร้อง เสียงฝีเท้ากวางวิ่งหนีตาย ชายในอดีตชาติ ผู้ที่หน้าตาเหมือนเขายังกับแกะ ถือธนูดักยิงสัตว์ทั้งเล็กและใหญ่ เขาเดินด้วยความมั่นใจ รอยยิ้มปรากฏทุกครั้งที่ได้เหยื่อ ความภูมิใจในฝีมือนั้นบดบังเสียงร้องขอชีวิตของสัตว์เหล่านั้น เขาไม่รู้เลยว่า การลงมือครั้งแล้วครั้งเล่ากำลังทอผืนแห่งกรรมหนาแน่น รอเวลาให้ผลในภพชาติข้างหน้า เมื่อวัยชรามาถึง พ่อคำปันเริ่มป่วยอย่างประหลาด อาการหอบเหนื่อยกำเริบทุกคืน เหมือนมีมือมองไม่เห็นมากดทับอก หายใจไม่ออก บางครั้งรู้สึกเหมือนมีเงาดำมานั่งจ้องอยู่ปลายเตียง หมอในหมู่บ้านตรวจร่างกายแล้วก็ไม่พบโรคร้าย แม้จะชินยาก็ไม่ดีขึ้น พ่อคำปันเริ่มคิดว่า บางทีนี่อาจไม่ใช่โรคทางกาย แต่เป็นโรคของใจที่เกิดจากสิ่งที่เขาทำไว้กับชีวิตอื่น
หมอ ผมหายใจไม่ออกทุกคืน เหมือนมีอะไรนั่งทับอก
ร่างกายไม่พบโรคร้าย บางทีจิตใจอาจเป็นต้นเหตุ
ทุกคืน พ่อคำปันต้องเจอกับฝันเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาอยู่ท่ามกลางทุ่งโล่ง มีสัตว์นับร้อยวิ่งกรูเข้ามา เสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนในหัวใจ กวางที่เคยยิงตาย ไก่ที่เคยเชือดคอ ปลาที่เคยฟาดลงเขียง ต่างมองเขาด้วยตาแดงก่ำ บางตัวมีบาดแผลสด บางตัวนอนแน่นนิ่งในฝัน กลิ่นคาวเลือดลอยอบอวนราวกับเพิ่งเกิดเหตุ พ่อคำปันสะดุ้งตื่นทุกครั้ง เหงื่อชุ่มทั้งตัว หัวใจเต้นแรง ความรู้สึกผิดค่อยๆกัดกินจิตใจอย่างเงียบงัน
ในที่สุด พ่อคำปันตัดสินใจไปวัด เขาถือดอกไม้ธูปเทียน เดินอย่างช้าๆ ขึ้นบันไดไม้เก่าแก่ เสียงระฆังวัด ดังกังวานเหมือนรับรู้ถึงความหนักอึ้งในใจ เขาเดินตรงไปยังศาลาการเปรียญที่หลวงพ่อนั่งสงบอยู่ เพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับฝันร้ายและอาการป่วยที่ไม่หายเสียที
หลวงพ่อ ผมเหมือนจะถูกตามหลอน ไม่รู้เพราะกรรมเก่าหรือเปล่า
ทุกชีวิตที่เราฆ่า เขาไม่ได้หายไปไหน กรรมยังอยู่ รอเวลาให้ผล
หลวงพ่อมองหน้าพ่อคำปันด้วยสายตาเมตตา แล้วเอ่ยเสียงนุ่มนวลว่า ศีลข้อที่หนึ่ง คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่เพียงแต่หมายถึงการไม่ลงมือเอง แต่ยังรวมถึงการไม่ใช้ผู้อื่นทำแทน ไม่สนับสนุนการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นด้วยใจของเรา ทุกชีวิตต่างรักตัวกลัวตาย การฆ่าแม้เพียงเพื่อความสนุก หรือเพื่อปากท้อง ก็ยังเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมไว้ในสายธารชีวิต ผลกรรมอาจไม่มาทันที แต่จะรอคอยอย่างเงียบงัน เพื่อให้ผลเมื่อถึงเวลาคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักตีลงกลางใจพ่อคำปัน ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเผชิญอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
หลังจากได้ฟังธรรม คืนนั้นพ่อคำปันนั่งหลับตาเงียบๆ ภาพในหัวเริ่มชัดเจนขึ้น เขาเห็นตนเองในอดีตชาติเป็นพรานป่า ใส่เสื้อหนังสัตว์ มือถือธนู ไล่ล่าอย่างไม่ปราณี และภาพนั้นก็ซ้อนทับเข้ากับชาตินี้ ที่เขาใช้มีดเชือดคอไก่ หั่นเนื้อหมู เสียงร้องขอชีวิตดังก้องในหัวเหมือนเสียงสะท้อนจากก้นเหว ความสลดแล่นเข้าเต็มหัวใจ น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราถูกทำเช่นนี้ เราจะรู้สึกอย่างไร
พ่อคำปันเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำในชีวิต เขาไปตลาดซื้อปลาเป็นๆและนกในกรงเพื่อนำไปปล่อย ทุกครั้งที่ปล่อย เขาจะกล่าวในใจว่า ขอให้ชีวิตนี้เป็นอิสระ อย่าได้มีเวรต่อกัน แม้รู้ว่ากรรมเก่าไม่อาจลบล้างในทันที แต่จิตใจกลับรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย เขายังช่วยซื้อไก่จากชาวบ้านเพื่อเลี้ยงต่อแทนการฆ่า ทำให้รู้สึกว่าตนได้คืนชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตที่เคยพรากไปในอดีต และเขาสัญญากับตนเองว่า จะไม่เอาชีวิตใครมาเป็นของเราอีก เย็นวันหนึ่ง พ่อคำปันเรียกลูกหลานมานั่งล้อมรอบใต้ถุนบ้าน ลมเย็นพัดโชย เขาเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยหนุ่ม และฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน พร้อมสารภาพว่าตนเคยทำผิดมามากเพียงใด เขาบอกให้ลูกหลานตั้งใจรักษาศีลข้อที่หนึ่งอย่างเคร่งครัด เพราะเมื่อถึงวัยชรา สิ่งที่จะตามมาคือความรู้สึกผิด และเวรกรรมที่ไม่อาจหนีพ้น อย่าเอาชีวิตเขามาแลกกับความสุขชั่วคราว เพราะมันไม่คุ้มเลย คำพูดนั้นทำให้หลานๆนั่งฟังอย่างเงียบงัน ดวงตาฉายแววครุ่น
แม้จะตั้งใจทำความดีชดใช้ แต่กรรมเก่าก็ไม่ปล่อยง่ายๆ อาการหอบเหนื่อยกำเริบหนักขึ้นทุกวัน บางคืน เขาสำลักน้ำตาตัวเองเพราะฝันเห็นภาพสัตว์ถูกฆ่าอย่างชัดเจน ความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจประดังเข้ามา เขารู้ดีว่า ร่างกายนี้ใกล้จะถึงขีดจำกัด จึงยิ่งเร่งทำบุญปล่อยสัตว์ สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลให้สรรพชีวิตที่เคยล่วงเกิน หวังว่าก่อนจะจากโลกนี้ จะได้ขออโหสิกรรมจากพวก
คืนหนึ่ง พ่อคำปันฝันเห็นสัตว์นับร้อยอีกครั้ง แต่บรรยากาศต่างไป ไม่มีเสียงโหยหวน ไม่มีสายตาอาฆาต มีเพียงความเงียบและดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า พวกมันเดินล้อมรอบตัวเขาอย่างช้าๆ เขายกมือไหว้ น้ำตาไหลพราก เอ่ยด้วยเสียงสั่นว่า อโหสิให้ข้าเถิด ข้าสำนึกผิดแล้ว สัตว์เหล่านั้นค่อยๆ ถอยห่างออกไปจนลับสายตา ความสงบแผ่วเบาเข้ามาแทนที่ เหมือนภาระหนักถูกปลดวาง
รุ่งเช้า อาการของพ่อคำปันทรุดลงอย่างรวดเร็ว เขานอนบนเตียงไม้เก่า ภรรยาและลูกหลานนั่งล้อมรอบ เสียงพระสวดบทเมตตาแผ่วเบา แกหันไปมองหน้าทุกคน ยิ้มอย่างอ่อนแรง แล้วเอ่ยเบาๆว่า อย่าฆ่าใครอีกนะลูก ชีวิตมีค่าเกินกว่าจะพรากไป แล้วลมหายใจก็ค่อยๆแผ่วลง จนเงียบสนิท น้ำตาไหลจากหางตา ราวกับเขาได้จากไป พร้อมการปลดปล่อย
ดวงจิตของพ่อคำปันลอยออกจากร่างอย่างแผ่วเบา ผ่านทุ่งกว้างที่ไม่มีสิ่งขวางกั้น ขอบฟ้ามีแสงทองอบอุ่นส่องนำทาง เขาเดินอย่างสงบ ไม่มีสัตว์ตัวใดติดตามอีกต่อไป ความรู้สึกผิดที่แบกมาหนักอึ้งมาทั้งชีวิต ค่อยๆเลือนหาย กลายเป็นเพียงบทเรียนล้ำค่า เขาก้าวเข้าสู่แสงนั้นด้วยจิตที่เบาสบาย และตั้งมั่นว่าจะไม่กลับไปสร้างเวรสร้างกรรมอีกต่อไป
หลังงานศพ หลวงพ่อได้เทศน์สอนชาวบ้านว่า กฎแห่งกรรมเป็นของจริง ไม่มีใครหนีทน กรรมที่ทำไว้ย่อมติดตามเราเหมือนเงาตามตัว แต่ถ้าเราสำนึกผิดและเพียรทำความดี ผลกรรมย่อมเบาบางลงได้ แต่ถ้ายังทำซ้ำ กรรมก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องชดใช้ไม่รู้จบ เสียงเทศน์นั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนเงียบงัน บางคนเริ่มตั้งใจว่าจะงดการฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันนี้
เมื่อดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า แสงทองสาดส่องทุ่งนาอย่างงดงาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวของพ่อคำปันสอนเราว่า ศีลข้อที่หนึ่งไม่ใช่เพียงข้อห้าม แต่คือเกราะป้องกันหัวใจจากการสร้างเวรสร้างกรรม ทุกชีวิตรักตัวกลัวตายเหมือนเรา อย่าปล่อยให้ความเคยชินหรือความโลภพาเราไปสู่การทำลายชีวิต เพราะสุดท้าย กงกรรมกงเกวียนย่อมหมุนกลับมาหาเราเสมอ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ